สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel นะครับ วันนี้ก็ผมก็จะพาท่านผู้ชมออกหมายกันนะ ก็ มาแต่เช้าเลยครับสำหรับวันนี้นะกับ นี่เลยครับ ปีกโรลเลอร์แต่ดัดแปลงใหม่ <laughs> ใช้เฉพาะโรลเลอร์แค่ ซ้ายขวา นะครับ ก็ใช้โรลเลอร์2ตัวแค่นี้เอง เนาะแล้วก็ที่เหลือก็ถอดออกหมดนะครับ ก็จะใช้แค่นี้ ก็มาลองดูกันนะครับว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง นี่ ดูท่านผู้ชม ตัดยางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับตอนนี้ แบบนี้เลย <laughs> เรียบร้อย ยิงไม่โดนครับ เดี๋ยวก็ว่าจะกลับบ้านละ จะลองซัดโน่นก่อน น่าจะระยะโน่นนะครับ ประมาณ 30 กว่า 40 เมตรโน่นนะครับ ดูมัน จะลองยิงแบบเสี่ยงดวงดูนะรอบนี้นะ หมดกระบอกเลยครับ เผื่อเยอะเกิน โอ้ย ดู โน่นครับ นั่นนัดบอกว่าไอ้ปลามันขึ้น ตรงหน้าผมโน่นครับ น่าจะที่เดิมเมื่อกี้นี่แหละคิดว่านะ จะลองเสี่ยงซัดดูครับ มันจะเป็นยังไงลองดูดิ นี่อะไรนักหนาวเนี่ย ไหนวะ ไม่รู้จะสุ่มยิงตรงไหนตอนนี้ ทางไหนวะ มองไปทางไหนก็ไม่เห็นปลาเลย โน่นนะครับ จะลองดูไกลๆโน่นแหละเผื่อขึ้นบนสักเม็ดหนึ่ง โอ้ไม่น่าจะโดนเว้ย เอ้าโดนอยู่นี่หว่า โอ้ยน่าจะฟลุกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ฟลุกฟลุกฟลุก โดน ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ก็จะถือโอกาสกลับบ้านเลยตัวนี้แล้วนะ เอ้ยยางไม่ได้เรื่องครับยาง เอ้ยจะล้ม อะไรนักหนาวเนี่ย ในน้ำตัวเล็กนิดเดียวนะออกมาทำไมมันตัวใหญ่วะ โน่นครับโยนไปข้างล่างเลย เอ้ย ก็เอาข้างล่าง แล้วก็กลับบ้าน ไป กลับบ้านดีกว่า ไม่ได้เรื่องละ ยิงจนท้อครับ ไม่โดน ที่โดนก็น่าจะฟุกแหละ นี่ ตัว เมื่อกี้ที่ ได้เนี่ยแหละ ก็ตัวนี้ก็โลกว่าเห็นนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ใหญ่มาก ก็เหลืออีกตัวหนึ่ง อยู่ในถุง ตัวนี้ได้เป็นตัวแรกนะครับ ได้เป็นตัวแรก นี่ ใหญ่เหมือนกัน โลกว่าเหมือนกันนะตัวนี้ นี่ให้ดูเลย อย่างแจ่ม นี่ครับ สองตัว ใช้เวลาไป3 ชั่วโมง ก็ยิงไปหลายนัดอยู่นะ แต่ว่าไม่โดน เนื่องจาก อย่างที่ได้เกริ่นไปใน ข้างต้นแล้วนะครับว่าไอ้ <coughs> ตัดยางผิด เมื่อคืน ไม่ได้เช็คดีนะครับ ก็เลย ผลมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ อะไหล่ก็ไม่ได้เอามาด้วย โอ้ย <coughs> แต่ปลาก็ขึ้นดีนะ แต่ว่าผมยิงไม่โดนเองวันนี้ นี่ ตัดยางผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับ ยิงไม่โดน จะถือโอกาสกลับบ้านเลยครับฝนปล่อยลงมาอีกละ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้อง จากลาไปก่อนครับฝนเทลงมาแล้วครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ